เพคะน้องมาอยู่ที่นี่ได้สิบสี่วันสิบสี่คืนแล้วมีเรื่องอะไรแล้วเพคะหรือว่าเบื่อเมียเสียแล้วเพคะ
โอ้ย เจ้าจงแจ้งจริงคำอย่าอำไว้ ว่ามีใครมามังยัง สถาน ว่าไปโดยสัจจะปฏิญาณ เยาวมานอย่าทำเป็น อำพราง
นี่รับสั่งถามอะไรกันเพคะใครที่ไหนมากันล่ะเพคะแม่เมียไม่อยากละถามอย่างนี้เมียเสียใจเพคะ
นี่อย่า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 มาทำยานคากับฉันเลยตอบมาตามตรงว่าเวลากลางวันที่ฉันไม่อยู่น่ะมีใครมาที่นี่มั่ง
ใครที่ไหนจะมาล่ะเพคะโถเบื่อเมียแล้วก็ไม่บอกตามตรงแกล้งหาความ
นี่เดี๋ยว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 นี่ยังไม่ต้องร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เลยหรอกบอกมาก่อนว่าใครมาหาบ้างอืมนี่กลิ่นยังตุกๆอยู่เลยนะบอกมาตรงๆ
กากีพังคดีพยาง นก สองคอนคอนอกเข้าพัง พัง อนิจจาพระมาว่าให้ผิดทาง เหมือนจะล้างชีวิตให้วาย ชน แต่พระพามาชมสมบัติ ทิพย์ อันลอยลิบลิ้วฟ้า เวหา หน ข้าก็อยู่ผู้เดียวเปลี่ยวสกล ที่เคยยนพักใคร มาไกล กาย
ยาครุฑฟังนกสนองคำที่โรช้ำดังฟ้าขนองไอ ดูดู พบชั่วมาพรางชายจนชั่วนายใจชั่วแล้วจู จอน
ขอว่าอีกแล้วว่าอีกแล้วว่าอย่างนี้เมียเสียใจเพคะ
นี่อย่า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 มาเสียใจเสียใจอะไรเลยสำคัญนะเราน่ะมันตัวสำคัญ
สำคัญยังไงเพคะเมียไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยผิดยังไงคบใครมาว่ามาสิเพคะ